สวัสดีครับ ผมนายชัยอนันต์ เยาวสันต์ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดศูนย์สามแปดศูนย์หนึ่ง ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความประมาทครับ ประมาทคืออะไร ประมาทคือการขาดความรอบคอบ หรือขาดความระมัดระวังพอทะนงตัวครับ เพราะในโลกเราหลาย ๆ ครั้งที่คนเราประมาทอยู่บ่อยครั้งทำให้เกิดความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างจากการประมาทครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำอะไรก็ตาม การขับรถ ทำงาน ข้ามถนน หรือหลายอย่างทุก ๆ อย่างครับ เราไม่ควรประมาทครับ แม้กระทั่งตอนที่คิดว่าเราที่เราคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร มันก็มีครับ มันก็จะอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ ถ้าเราประมาทครับ ผมขอยกตัวอย่างในกรณีของผมเองแล้วกันครับ ซึ่งอันนี้กรณีของผมที่ผมเกิดจากการที่ผมประมาทขึ้นมาเองครับ ก็ตัวผมมีอยู่วันหนึ่งผมต้องไปทำบุญบ้านครับ ผมต้องไปทำบุญบ้านแล้วคราวนี้ผมก็อยู่อีกบ้านหนึ่งกับน้อง ซึ่งผมก็ตั้งนั่งก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์น้องมา เพื่อที่จะไปอีกบ้านหนึ่ง และคราวนี้ผมก็ปล่อยให้น้องขับ ซึ่งนี่แหละครับ ผมก็เริ่มความคิดนี้ผมก็เริ่มประมาทขึ้นมาแล้ว เพราะว่า การที่ผมคิดว่ามีคนที่ผมไว้ใจคนสนิทขับรถให้ทำให้ผมคิดว่าผมนั่งได้สบาย ซึ่งระหว่างที่ทางไปก็จู่ๆก็มีคันรถคันหนึ่งเลี้ยวเข้ามา ถือว่าหักเลี้ยวเข้ามาครับ ซึ่งน้องผมก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรเลย ออกจะช้าด้วยซ้ำซึ่งน้องผมเป็นคนขับก็ต้องไหวตัวทันกระโดดลงจากรถ ซึ่งผมนั่งกดมือถืออยู่ เพราะว่าผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วปล่อยให้น้องขับทำให้ผมไม่ได้มองดูว่ามีรถหักเข้ามาทำให้ผมไม่ได้กระโดดลง แล้วก็ผมก็ล้มไปกับรถจนสุดท้ายล้อรถรถยนต์มันก็มาเหยียบผม ซึ่งนี่ก็คือแผลจากที่ผมโดนมาครับ เป็นอุบัติเหตุครั้งนี้ก็ทำให้ต้องเข้าเฝือกกระดูกหลุด ก็เนี่ยครับ เป็นการที่ผมประมาท ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไร สุดท้ายมันก็มีขึ้นมาจนได้ครับ จนทำให้ผมมีแผลติดตัวนี้ ซึ่งเกิดจากการประมาทของผมเอง ซึ่งมันก็มีผลพวงหลายอย่างที่เกิดจากการประมาทครั้งนี้ ซึ่งทำให้ผมเขียนหนังสือได้ไม่ถนัด จับสิ่งของได้ไม่ถนัดครับ แล้วก็แรงมือขวาก็จะไม่ค่อยมี ซึ่งนี่แหละครับ เกิดจากการประมาท ซึ่งหลาย ๆ อย่างที่เราทำเราควรจะมีสติครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ใช่แค่เรื่องขับรถหรอกครับ การทำงานเราอาจจะประมาท เอ้ย เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ จนครั้งหนึ่งเราอาจจะลืมทำหรือว่าเราอาจจะทำอะไรผิดพลาด มันก็อาจจะทำให้เราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปครับ เช่นอาจจะสูญเสียงาน หรือว่าอาจจะเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ทุกอย่างที่เราทำเราควรจะมีสติไว้ครับ เราไม่ควรจะประมาท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ใช่แค่เรื่องขับรถ ทุก ๆ เรื่องที่เราทำครับ เพราะถ้าเกิดเราประมาทขึ้นมา เราอาจจะเกิดความสูญเสียด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือคนรอบตัว อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเราประมาทครับ ก็อยากจะบอกว่าอย่าประมาทครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียของทุกๆคน ขอบคุณครับ